สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวรอก ตัวใหม่ของเรา นี่ Daiwa salamandura เอส วี ที ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์สาม เอช แอล นะครับ อันนี้เป็นหมุนทรายครับ สเปโก้ T-Swing เอส วี T-Swing เอส วี Concept ครับ ลูกปืนเป็น ซี อาร์ บี บี สองลูก รอบเป็นรอบ เจ็ดจุดหนึ่ง อัตราทดเป็นรอบ เจ็ดจุดหนึ่ง น้ำหนักรอกอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม แล้วก็ เบรกอยู่ที่ ห้า กิโลกรัม หมุนแขนหนึ่งรอบ เก็บสายได้ เจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร ลูกปืน เจ็ด ตลับครับ เป็น ซี อาร์ บี บี สอง ลูก ก็ไม่มีอะไรมาก เรา ดูตัวรอกกันเลยดีกว่า เปิดออกมาจะเจอรอก ใส่ถุงมาอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ไดอะแกรม ไดอะแกรมสองใบครับ ไดอะแกรมเราไม่ดู ไปก่อน จะมาดูรอก นี่ครับ หน้าตา สีแดงสวยเลยครับ ลายจิ้งเหลนเนาะซาลาแมนดูล่า ตัวนี้เป็นเบอร์ร้อยครับ หนึ่งศูนย์สาม หมุนซ้าย หมุนนุ่มเนียนนี้นะครับ หนอบแดงด้วย สวยเลย สตาร์เด็ก สตาร์เด็กมีคลิกเสียง ปรับคอน ปรับคอนไม่มีนะครับ ส่วน คลิกเสียงปลาลาก ไม่มีครับ ไม่มีมาให้เบอร์ร้อย ตัวนี้ไม่มีนะครับ ไม่แน่ใจว่า ทำไมมันไม่มี เพราะว่าเห็นรีวิว ตัวเบอร์เจ็ดสิบ ที่สปูนสีทอง กับฝาปรับหนวงสีทอง ก็มีกิ๊กเสียงมาให้นะ ครับ ปรับหน่วง ปรับหน่วงมีกิ๊กเสียง ก็โอเค ตรงนี้ นี่ครับ ทีสวิง เป็นสีเงินนะครับตอนนี้ สวยงามครับ สปูลสีแดง เอช บี เป็นไงบ้างครับนั่นนะ เพื่อนๆพี่พี่นักตกปลาทุกท่าน สำหรับใครที่ สนใจ หรือต้องการ หาซื้อ แนะนำครับ สวย ตัวนี้สวย หนอบแต่งมาด้วยสีแดงด้วย สวยเลย สวยครับ ส่วนเรื่องการเทส เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาได้ออกหมายเลย การหมุนลื่นโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอ ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ เดี๋ยว อี พี หน้า จะมารีวิวการใช้งานให้ดู สำหรับ อี พี นี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้า เจอกันครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ